สวัสดีค่ะ ปอค่ะ บาริสต้าและเทรนเนอร์นะคะ วันนี้ปอดีใจมากเลยค่ะ ได้มานำเสนอนะคะ เครื่องชงกาแฟรุ่นนี้นะคะ เป็น Breville ค่ะ บี เอส แปดเจ็ดแปด นะคะ จากการพัฒนาต่อยอดนะคะจาก Barista Express หรือ บี เอส แปดเจ็ดศูนย์ มาเป็น บี เอส แปดเจ็ดแปด ด้วยเครื่องชงเทคที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงกว่านะคะ แม้จะใช้โครงสร้างในลักษณะแบบตัวเดิมนะคะของ บี เอส แปดเจ็ดศูนย์ แต่มีการพัฒนาเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานค่ะ เป็นเครื่องชงกาแฟนะคะที่มีเครื่องบดในตัวขนาด compact ค่ะ สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายนะคะ สะดวกขนาดกระทัดรัด น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ชงค่ะที่ครบครันในตัวเลยนะคะ อาทิเช่น ตัวด้ามชงนะคะ pitcher ค่ะ แล้วก็ฟิลเตอร์นะคะในการชงกาแฟมีทั้งหมด สี่ ขนาดนะคะ พร้อมกับกาแฟ สอง layer ค่ะ เป็นตะแกรงระบบพิเศษนะคะ สามารถสกัดชาได้ด้วยนะคะ สิ่งแรกที่เห็นในรุ่น Barista Pro หรือ บี เอส แปดเจ็ดแปด ก็คือหน้าจอค่ะ ที่แสดงสถานะเพื่อให้บาริสต้าสามารถปรับใช้ และชงกาแฟออกมาให้ได้ดีเต็มศักยภาพที่สุด โดยหน้าจอทางด้านซ้ายสุดนะคะ จะเห็นเป็นระดับความละเอียดของกาแฟบดค่ะ โดยตัวหมุนสามารถปรับความละเอียดได้ ค่าละเอียดที่ได้เนี่ยจะละเอียดมากๆ ในลักษณะรูปแบบของ Step Rate ปรับบดได้ผงกาแฟที่มีความละเอียดที่ขนาดแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยมาก นอกจากนี้หน้าจอยังแสดงผลของระยะเวลา ในเรื่องของการบด เพื่อสามารถควบคุมปริมาณกาแฟที่บดออกมาได้ ต้องการเวลากี่วินาทีในการบดก็สามารถปรับได้ เครื่อง Breville บี เอส แปดเจ็ดศูนย์ รุ่นเก่านั้น ตัวปรับเวลาการบด ปริมาณกาแฟจะเป็นตัวหมุนไม่แสดงระยะเวลา เพราะไม่มีหน้าจอที่แสดงที่ชัดเจน ดังนั้น บี เอส แปดเจ็ดแปด นั้นอัปเกรดขึ้นมาจากเดิม เพราะสามารถแสดงผลระยะเวลาในการบดเป็นวินาที หรือจนถึง ศูนย์จุดห้า วินาที ส่วนหน้าจอทางด้านขวามือ แสดงถึงความร้อนของน้ำกาแฟ ในช่วงที่เรามีการหมุนนะคะ ความร้อนจะถูกปรับนะคะ ถ้าต้องการได้ความร้อนที่ต้องการแล้ว กด adjust ซ้ำจะมีเสียงดังหนึ่งครั้งนะคะ ปุ่มสองปุ่ม แสดงหน้าที่ในการกดสั่งชงกาแฟ โดยสามารถตั้งระดับน้ำได้ทั้งสองระดับนั่นเอง ค่ะ เครื่องดื่มตัวแรกนะคะ ที่เราจะมาชงกันคือ Double Espresso นะคะ เราก็เริ่มจากนำตะแกรงนะคะ เลือกเป็นขนาด Double Shot นะคะ นำมาใส่ที่ตัวด้ามชงก่อน ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มในเรื่องของการปรับความละเอียดกันก่อนนะคะ เราต้องการความละเอียด นะคะ อยู่ที่ประมาณเบอร์ สิบสาม นะคะ แล้วก็เวลาในการบดกาแฟออกมานะคะ เราต้องการอยู่ที่ประมาณ สิบหก วินาทีนะคะ หลังจากนั้นเราปรับความละเอียดเวลาที่ต้องการได้แล้ว เรานำด้ามนะคะ วางเข้าไปนะคะ จะมีตัวแท่นรองรับอยู่นะคะ สามารถวางแล้วก็ปล่อยด้ามไว้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการบดเพียงแค่ดันด้ามเข้าไปเพียงเล็กน้อยค่ะ จะมีปุ่มอัตโนมัติในการบดอยู่นะคะ ดันเพียงหนึ่งครั้ง ระหว่างการบดสังเกตนะคะ เวลาเขาจะนับถอยหลังนะคะ เป็นว่าเป็นเวลาที่เราตั้งไว้นะคะ ในการบด พอครบเวลาที่เราตั้งไว้นะคะ เครื่องก็จะตั้งหยุดอัตโนมัตินะคะ จะมี tamper นะคะ เป็น tamper แม่เหล็กนะคะ ใส่อยู่ด้านตัวหน้าของเครื่องทางฝั่งซ้ายนะคะ จะมีช่องเก็บอยู่ทางด้านหน้าฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะคะ tamp ปุ๊บก็เก็บเข้าที่ได้เลยนะคะ แล้วก็เครื่องตัวนี้พิเศษอยู่อย่างหนึ่งค่ะ จะมีตัวเลเซอร์นะคะ ตัวนี้ใช้เกลี่ยหน้านะคะ ผงกาแฟที่เป็นส่วนเกินนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามันมีส่วนเกินมาจากที่เราเกลี่ยนะคะ เราก็สามารถจัดการตัวที่เกินออกมาได้เลยนะคะ นำด้ามชงค่ะ ใส่เข้าที่หัวชงนะคะ แล้วก็เราจะใช้ปุ่มตัว double shot นะคะ ในการสกัดนะคะ กดปุ่มไปครั้งแรกจะสังเกตเห็นตัวหนังสือสัญลักษณ์ขึ้นนะคะ ว่าเป็น pre-infusion คือเป็นการพรมน้ำนะคะ ลงมาที่ผิวหน้ากาแฟก่อนนะคะ จะเป็นในส่วนของแรงดันต่ำก่อนนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะใช้แรงดันนะคะ ในการสกัดเต็มที่เลยนะคะ เพื่อการสกัด และระหว่างการสกัดเช่นกันค่ะ ก็จะเห็นนะคะ ตัวนี้เป็นเวลานะคะ บอกเป็นวินาที เป็นระยะเวลาในการสกัดนะคะ เวลาเขาจะนับเดินหน้าไปนะคะ จนกว่าจะสิ้นสุดของการสกัดนะคะ สังเกตเห็นได้นะคะว่าจะมีครีมมาออกมานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูอเมริกาโน่ร้อนกันนะคะ อยากจะให้เห็นในเรื่องของการใช้น้ำร้อนจากตัวเครื่องนะคะ โดยจะมีปุ่มอยู่ที่ขวามือของตัวเครื่องนะคะ แล้วก็จะบิดไปที่สัญลักษณ์ตัวรูปหยดน้ำนะคะ โดยการบิดปุ่มไปทางด้านขวานะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมน้ำร้อนกันก่อนนะคะ ก่อนทำอเมริกาโน่ร้อน เมื่อเราได้ปริมาณน้ำที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็หมุนปุ่มปุ่มกลับมาส่วนตรงกลางที่เดิมนะคะ หลังจากนั้นก็กดสกัดช็อตกาแฟได้ตามปกตินะคะ จากการใช้งานค่อนข้ สะดวกนะคะ ไม่ต้องนำน้ำร้อนจากกระติกน้ำร้อนที่อื่นนะคะ มาเพื่อทำการเติมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของเมนูคาปูชิโน่กันนะคะ อยากจะให้เห็นประสิทธิภาพถึงการ steam ฟองนมนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำการสกัดกาแฟออกมาก่อนนะคะ ก็ระหว่างนี้นะคะที่เรารอการสกัดช็อตกาแฟนะคะ เราก็ได้มีการเตรียมนมใส่ใน pitcher ที่มากับตัวเครื่องอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราจะใช้การ steam ฟองนมนะคะ โดยการปรับปุ่มนะคะที่อยู่ด้านขวาของตัวเครื่องนะคะ มาทางฝั่งที่เป็นสัญลักษณ์ไอน้ำนะคะ โดยการบิดมาทางด้านซ้ายมือนะคะ หรือถ้าเรายืนหน้าเครื่องก็เป็นการบิดเข้าหาตัวนะคะ เป็นการไล่น้ำนะคะที่อยู่ในท่อ steam นะคะ ให้ออกมาก่อน พอจนกลายเป็นไอแล้วนะคะ บิดกลับ standby ไปก่อนนะคะ แล้วก็นำนมที่เตรียมใน pitcher นะคะ มาทำการ steam นะคะ เป็นไงบ้างคะ โฟมที่ได้ค่อนข้างเนียนละเอียดนะคะ เนื้อโฟมฟูหนาเลยทีเดียว หนึ่งฟังก์ชันพิเศษในการใช้งานของเครื่อง Breville รุ่น บี อี เอส แปดเจ็ดแปด เครื่องนี้นะคะ นอกจากทำการสกัดกาแฟได้แล้วนะคะ เขายังมีความสามารถในเรื่องของการสกัดชาได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์พิเศษค่ะ เป็นตัวตะแกรง Duo Wall นะคะ สำหรับการสกัดชาโดยเฉพาะนะคะ ตะแกรงตัวนี้เราก็สามารถนำไปใส่ในด้ามชงนะคะ ได้ตามปกติเหมือนเหมือนตะแกรงชงกาแฟเลยค่ะ สามารถสกัดชาได้เข้มข้นนะคะ เราจะเห็นได้นะคะ สังเกตเห็นถึงครีมฟองหรือครีมมานะคะ ตัวชาที่สกัดออกมาก็มีครีมมาได้เหมือนกันนะคะ เมื่อได้ปริมาณที่ต้องการแล้วนะคะ ก็กดหยุดปุ่มเดิมนะคะ สีชาที่ได้นะคะ ค่อนข้างเป็นสีส้มเข้มเลยนะคะ แสดงถึงความเข้มข้นของตัวชาที่ถูกสกัดออกมาด้วยตัวบาสเกต Duo Wall ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชานม เย็นที่สกัดจากเครื่อง Breville bes แปดเจ็ดแปด ที่มาพร้อมกับตะแกรงชง Duo Wall ค่ะ บทสรุปของ Breville แปดเจ็ดแปด ด้วยราคาประมาณ สามหมื่น ต้นๆ แต่มีเครื่องบดกาแฟมาในตัวพร้อมกับเทคโนโลยี ที่ไม่ได้มีแค่ระดับพื้นฐาน แต่เป็นระดับท็อปที่บาริสต้ามืออาชีพต้องการ มีฟังก์ชันการทำงานที่ล้ำหน้าที่สุด เท่าที่เครื่องชงกาแฟขนาดเล็กเคยมีมา มันคือการต่อยอดรุ่นที่มีความนิยมสูงสุดมาตลอดหลายปีอย่าง แปดเจ็ดศูนย์ โดยมีฟังก์ชันการทำงานเพิ่มเติมขึ้นมา และบาริสต้ารู้ดีว่าฟังก์ชันต่างๆนั้นเข้ามาเพื่อตอบสนองความรวดเร็วในการใช้งาน เครื่องชงกาแฟตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่หลงรักการชงกาแฟทานที่บ้าน และต้องการระบบการทำงานที่บาริสต้ามืออาชีพใช้งานกัน หรือสำหรับร้านกาแฟขนาดเล็ก สามารถใช้มันเพื่อที่จะชงกาแฟขาย ไม่ใช่เพียงแค่หน้าตาของเครื่องดูดี แต่มันยังสามารถชงกาแฟออกมาได้รสชาติที่ดีมากๆด้วยเช่นกัน ค่ะ หากสนใจเครื่องชงกาแฟรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ เอ็น แอล Coffee ทั้ง สาม สาขาได้นะคะ ทั้งสาขานนทบุรี บางนา และรังสิตค่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกับเครื่องตัวนี้ยังไงบ้างคะ สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องเรามาโดยตลอดนะคะ สำหรับวันนี้ปอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ